สวัสดีครับ ช่างเอส ยางทองออโต้สวิตนะครับยางทองอะไร เราประสบปัญหาเกี่ยวกับการเรียกเครื่องมือกันบ่อย บอกว่าให้หยิบตัวนั้น ก็หยิบไม่ถูก หยิบตัวนี้ก็หยิบไม่ถูกอ่าวันนี้เอาสาระกันบ้าง เนี่ยเห็นไหม พวกครีมเอยไขควงเอยเนี่ย เรียก เรียกไม่ถูกกันเรียกไม่ถูกอ่ะอันนี้อันนี้เรียกอะไรครับช่างหมู
ครีมครับเอ้ยไขควง
ครีม ไขควงใช่ไหม
ครับ
ไขควง อันนี้อะไร
ครีม
อ่ะเอาใหม่อันนี้
ไขควง
ไขควง อันนี้นะครับ
ไขควง
ถ้าเป็นอันนี้อ่ะ
ไขควง
เอาใหม่ อันนี้
ครีมครับ
ครีม
ครับ
อันนี้นะครับ
ครีม
อันนี้แหละครับ
ครีม
เนี่ยตั้งชื่อให้มัน แค่นี้เองเราจะได้ไม่ ไม่สับสน อันนี้อะไรครับเอาใหม่
ครีม
อันนี้
ไขควง
โอเคขอบคุณครับ